ไปไหนวะ เข้าไปนิดหน่อย ขอบคุณนะครับ ไปในงานดีกว่า เรามาดูบรรยากาศในงานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ขบวนก็เก็บจะท้ายๆแล้วนะครับ อันนี้ขบวนได้เข้าไปสู่สนามแล้วครับ เป็นส่วนใหญ่นะ
ท่านประธานที่เคารพอย่าว่ากัน บ้านโพทะเล หมู่สองครับ หมู่สองครับ ครับครับหมู่สองครับ โอ้เมื่อกี้หมู่สี่นี่หมู่สองครับผม ครับหมู่สองนำโดยท่านกำนันธงชัยพิลาแพงลูกหลานบ้านเฮาคือเก่านี่ ครับ
นี่
มาแล้ววันนี้
ประธานชมรมประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดกำแพงเพชร
ครับนี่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 ละนี่ละ
อันนี้เอโมซี่ครับอันนี้เอโมซี่
เออนี่เอโมซีครับกำลังสิเข้าประจำที่ อ่าเดี๋ยวตามมานี่คือหมูสองครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
เพิ่นคือว่าเลี้ยวรถอ่ะ
เออ เบิ้งเอาเบิ้งเอาเป็นยังไงเป็นยังไงเบิ้งรอ
เพิ่นคือว่า
นี่ละ
สงสัยมันถอยมั้ง
ขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณทุกองค์กรเด้อครับทั้งเอกชนและราชการอาจสิบ่ได้เอ่ยน้ำทั่วถึงเด้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนั่น อองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นว่าสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร อ่าแล้วก็ พี่ป้านาอาลูกหลานบ้านเฮาสุขสุขคน โอ้ ร่วมมือร่วมใจกันยังไงโตครับนี่สมกับเป็นงานระดับจังหวัด
อ๋อ
แมนครับ
อันนี้ขบวนโมซี่ครับผม
โมซี่ครับโมซี่
กับโมซีครับนี่ขบวนเอโมซี
โมซี่โมซี่โอ้ บนนั้นจะถึงบนนั้นจะสุด
กำลังกำลังเข้าประจำที่ครับกำลังเข้าประจำที่
โอ้ นึกว่าสุดแล้ว
อ่านี่ละนี่ละ
โอ้ตายแล้ว
ครับบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาแต่ละขบวนแต่ละขบวนบ่ธรรมดา
ยังอาลาด
สูสีกันนะครับบองในสายตาที่สูสีกัน
ครับ เออนี่ละนี่ละครับประมาณอย่างนี้สมกับงานระดับจังหวัดเป็นว่าอ่านี่แม้แต่จัดอยู่ในระดับตำบลบ้านเราโดยเฉพาะลูกหลานบ้านเราที่เป็นผู้นำ
แมนครับแมน ผู้ใด ผู้ใดมาปีนี้แล้วปีหน้าต้องมาอีกครับ
มาอีกครับนี่ ลูกหลานบ้านเฮาสิเป็นผู้นำโดยเฉพาะท่านกำนันก็ดีท่านนายกก็ดี
ครับผม
ท่านสทผู้ใหญ่บ้านเฮาสุผู้สุคน
ครับผม
แล้วก็ลูกเต้าเล่าหลานบ้านเฮา
ครับ
หน่วยงานเอกชนทุก ด้านการ วิไลเกษตรมาขายหยังหรอครับ
ขายมะม่วงขายไข่
โอ้ย
เฮ้ยยังไงนี่ครับคุณครูขายมะม่วงขายไข่ขายผักขายอย่างขายโน่
เออ เออเออเออ
มาโดยน้ำทีมโดยคุณครูแตน